สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงเคยไข่เป็ด หรือว่าแกงคั่วไข่นะคะ เมนูใต้ที่ใครหลายคนอาจจะชอบนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันดับแรกก็มีไข่เป็ด มีพริกขี้หนูแห้งแล้วก็พริกขี้หนูแดงสด มีหอมกระเทียม ขมิ้น มีตะไคร้ มีพริกไทยดำ กะปิ มีใบมะกรูด แล้วก็กะทิ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือ น้ำตาลทราย ทีนี้ก็เริ่มจากการตำเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ นำพริกไทยลงตำก่อนค่ะ ตามด้วยขมิ้นค่ะ ตะไคร้ค่ะ ทีนี้ก็ใส่พริกค่ะ ตามด้วยหอมกระเทียม ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่กะปิค่ะ ต่อไปก็ตั้งกระทะใส่กะทิรอกะทิเดือดนะคะ พอกะทิเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปคนให้ละลายเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ชิมดูรสชาตินะคะ ให้ได้ตามชอบ จากนั้นก็ใส่ไข่เป็ดลงไปค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ ทิ้งไว้สักครู่ไม่งั้นไข่จะแตกได้นะคะ ทีนี้ก็เคี่ยวไปสักครู่ค่ะ รอให้ไข่สุก ไข่สุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ แกงเคยไข่เป็ดหรือว่าแกงคั่วไข่ หน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ ความเผ็ด ความมัน หวานเค็มนิดหน่อย อร่อยกลมกล่อม จะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะกินกับขนมจีน ผักหน่อตามชอบได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองทำกินดูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ